สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ เส้นใต้บรรทัด เขียนโดยคุณจิตกรบุษบามานำเสนอครับ นิรโทษหนึ่งหนึ่งสอง ประตูสู่รัฐประหาร จากกรณีพรรคเพื่อไทย มีแนวโน้มจะผลักดันพรบนิรโทษกรรม โดยจะให้มีการนิรโทษกรรมคดีมหนึ่งหนึ่งสอง ด้วยเพื่อช่วยนายทักษิณชินวัตรอดีตนายก ที่ถูกอัยการสูงสุดสั่งฟ้องข้อหาความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้น นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดีโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กว่า ได้เวลาร่วมกันแสดงออกสู้กับพวกขายชาติ คัดค้านนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสอง พบกันวันอาทิตย์ที่เก้ามิถุนายนนี้ สิบเก้านาฬิกาที่เวทีคปท.เรื่องนี้มีปฏิกิริยาจากหลายคนหลายฝ่ายดังนี้ หนึ่ง นายเทพไทยเสนพงศ์ อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์ว่า ทักษิณคือปัญหาใหญ่ของนิรโทษมหนึ่งหนึ่งสองความว่า ก่อนที่นายทักษิณชินวัตรจะถูกอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้อง ในความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้น กระแสการนิรโทษกรรมครอบคลุมถึงการกระทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ มีทั้งฝ่ายคัดค้านและฝ่ายสนับสนุนเป็นไปตามปกติ แต่เมื่อมีประเด็นของนายทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทำให้ประเด็นการนิรโทษกรรมให้กับผู้กระทำผิดมหนึ่งหนึ่งสองร้อนแรง มีผลกระทบทันที เพราะทุกฝ่ายมุ่งประเด็นไปที่นายทักษิณเป็นหลัก แม้แต่พรรคเพื่อไทยเองก็ไม่กล้าขยับเรื่องนี้ รอดูท่าทีและกระแสสังคมก่อน กลัวเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนคราวสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ ที่ผลักดันการออกพรบนิรโทษกรรมแบบสุดซอยเพื่อล้างความผิดให้กับนายทักษิณและมวลชนคนเสื้อแดงกลุ่มนปช.แต่การออกพรบนิรโทษกรรมในครั้งนี้แตกต่างกับการออกพรบนิรโทษกรรมแบบสุดซอย เพราะเป้าหมายการออกพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ครอบคลุมทุกกลุ่ม ได้รับประโยชน์กันทุกฝ่าย ถ้ารวมถึงผู้กระทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยเป็นการ set zero ผู้กระทำผิดทางการเมืองอย่างแท้จริง ถ้าหากพรรคเพื่อไทยมีความกล้าหาญที่จะผลักดันพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ให้ประสบความสำเร็จ และครอบคลุมถึงผู้กระทำผิดทุกกลุ่มไม่เว้นตัวนายทักษิณด้วย ก็สามารถทำได้เฉพาะเสียงสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทยรวมกับพรรคก้าวไกล ก็สามารถผลักดันพรบนิรโทษกรรมนี้ได้สำเร็จแน่นอน แม้ว่าจะมีพรรคร่วมรัฐบาลออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านไม่ให้นิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็น่าไม่เป็นปัญหากับการร่วมรัฐบาล เพราะไม่มีพรรคการเมืองใดกล้าถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลแน่นอน หรือรัฐบาลจะให้ออกพรบนิรโทษกรรมเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติให้ทุกพรรคฟรีโหวตเป็นความรับผิดชอบของสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่ของรัฐบาล เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในหมู่พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันก็สามารถทำได้ ผมจึงเรียกร้องให้ทุกพรรคได้แสดงความกล้าหาญผลักดันกฎหมายพรบนิรโทษกรรม เพื่อให้นิรโทษกรรมให้กับทุกกลุ่มและถ้าไม่นิรโทษกรรมให้ครบทุกกลุ่มก็ไม่ควรออกพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ออกมาเพราะไม่ตอบโจทย์เรื่องการสร้างความปรองดองและสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในชาติ สอง นายวรชัยเหมะ อดีตสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทย ในฐานะแกนนำคนเสื้อแดง ให้สัมภาษณ์ถึงการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของสภาในขณะนี้ว่า ตนเคยทำเรื่องนี้ผ่านสภามาแล้ว ระยะเวลาจนถึงวันนี้สิบปีมาแล้วแต่ยังไม่มีกฎหมายนิรโทษกรรมออกมา หลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกยึดอำนาจ คดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมืองมีเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยยะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเห็นความคิดต่างความแตกแยกของประเทศหนักขึ้น มีเหตุผลจากคดีทางการเมืองที่เกิดขึ้น ทำให้ประเทศชาติและประชาชนลำบากเพราะความขัดแย้งทางการเมืองที่เพิ่มขึ้น ผมจึงเห็นว่าวันนี้หากต้องการทำให้ประเทศเดินหน้าได้เท่าเทียมกับประเทศในกลุ่มอาเซียน ต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือการลดความขัดแย้งทางการเมือง เพราะสาเหตุที่ทำให้ประเทศลำบากคือความขัดแย้งทางการเมือง เราต้องลดความขัดแย้งให้ได้เพื่อเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่สสทุกพรรคการเมืองไม่ว่าฝ่ายค้านหรือรัฐบาล ต้องให้ความสำคัญกับกฎหมายนิรโทษเป็นลำดับต้นๆเพื่อฝ่าวิกฤตความยากลำบากของประชาชน โดยผมมองว่า ควรนิรโทษกรรมคดีการเมืองทั้งหมดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปัจจุบัน ไม่ว่าคดีใดๆก็ตามที่มีผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองแม้แต่คดีที่เกี่ยวกับกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง วันนี้หลายพรรคการเมืองไม่กล้าแตะต้องเรื่องนี้เพราะคิดว่า จะมีผลลบต่อตัวเองตามมา แต่ความเป็นจริงการนิรโทษกรรมมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นการช่วยเหลือสังคมลดความขัดแย้งคนรุ่นใหม่ที่ถูกดำเนินคดี หนึ่งหนึ่งสอง วันนี้มีเป็น หนึ่งร้อย คดีบางคนไม่เข้าใจเกี่ยวกับคดี หนึ่งหนึ่งสอง ว่าครอบคลุมไปถึงอะไรบ้าง จึงแสดงออกด้วยท่าทีที่ไม่เหมาะสมออกมา เพราะฉะนั้นคนที่ทำผิดสองหรือสามครั้งแต่ไม่ได้ซ้ำซากมากกว่านั้นควรนิรโทษกรรม ยกเว้นคนที่มีเจตนาทำผิดซ้ำซากหลายๆรอบก็ว่ากันไปตามลักษณะรายคดีและรายบุคคล หรือคนที่ได้รับการประกันตัวออกมาในคดีนี้แต่ถ้ายังทำผิดซ้ำซากในเรื่องเดิมก็ว่าไปตามรายคดีของบุคคลนั้นๆและในกฎหมายควรเขียนไว้ด้วยว่า คนที่ได้รับนิรโทษกรรมไปแล้วถ้ากระทำผิดให้เอาความผิดเดิมมาพิจารณาประกอบไปด้วย นายวรชัยกล่าว นายวรชัยยังกล่าวอีกว่าการนิรโทษกรรมสมัย หกสิบหกทับสองสาม การกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์รุนแรงกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองคดีทำให้คนตายคดีอาวุธสงครามก็นิรโทษมาแล้ว แล้วทำให้ประเทศสงบพรรคคอมมิวนิสต์สลายตัว ทำให้เดินหน้ามาได้ประชาธิปไตย เหตุการณ์วันนี้ที่เป็นความขัดแย้งของคนในประเทศไม่ใช่เรื่องรุนแรงหนักหนาเหมือนตอนทำสงครามกับคอมมิวนิสต์ เราจะนิรโทษให้กันไม่ได้เชียวหรือ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า มีคนมองว่าการแสดงออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นนี้เพื่อช่วยนายทักษิณอดีตนายกที่ถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ นายวรชัยกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องคดีความไม่ใช่เรื่องบุคคล และตนเคยพูดเรื่องนี้มาโดยตลอด ไม่ได้ออกมาให้ความเห็นเพื่อช่วยนายทักษิณแต่อย่างใด สาม นายชัยชนะเดชเดโช สสนครศรีธรรมราช และรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงจุดยืนเรื่องการนิรโทษกรรมว่า ตนให้ความเห็นในการประชุมกรรมาธิการไปแล้วว่าการนิรโทษกรรมนั้นจะให้เฉพาะคดีชุมนุมทางการเมือง การเรียกร้องประชาธิปไตย แต่ในส่วนของคดีที่มีการชุมนุมและกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นไม่รวมด้วย โดยส่วนตัวมองว่าการเรียกร้องการชุมนุมหรือการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้น ต้องยอมรับว่า ประเทศไทยเราเป็นประเทศในระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะฉะนั้นการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่จาบจ้วงสถาบัน จะให้นิรโทษกรรมไม่ได้ ส่วนประเด็นที่เป็นการกระทำความผิดในคดีทุจริตการเลือกตั้งทางการเมืองนั้นตนคิดว่า คนที่จะมาเป็นตัวแทนของประชาชน สิ่งหนึ่งที่จะต้องมีคือต้องทำตามระเบียบของกฎหมายการเลือกตั้ง ไม่กระทำผิดต่อกฎการเลือกตั้งเพราะเราอาสามาเป็นตัวแทนของประชาชน สำหรับเรื่องคดีทุจริตในการบริหารราชการแผ่นดิน ตนคิดว่าการจะเป็นตัวแทนของประชาชนที่ดีได้ ต้องบริหารราชการแผ่นดิน ภายใต้กรอบระเบียบกฎหมาย และไม่กระทำความผิดไม่ทุจริตต่อการบริหารราชการแผ่นดิน นี่เป็นสามเหตุผลที่ผมให้เหตุผลในที่ประชุมกรรมาธิการนิรโทษกรรมว่า ผมมีจุดยืนเช่นนี้และคิดแบบนี้ นายชัยชนะกล่าว ห้า นายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรี ในฐานะโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์ว่า หลักการสร้างความปรองดองเป็นจุดยืนของพรรครวมไทยสร้างชาติ และเห็นด้วยในการสลายความขัดแย้งสีเสื้อตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อได้ แต่มีความผิดกลุ่มหนึ่งที่ควรถูกยกเว้นจากการนิรโทษกรรม คือความผิดอาญาร้ายแรง ทุจริตคอร์รัปชัน และมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้านนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ก็เห็นไปในแนวทางเดียวกันกับพรรครวมไทยสร้างชาติว่า ไม่ควรแตะต้องความผิดอาญาร้ายแรง ทุจริตคอร์รัปชัน และมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หก นายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ในฐานะสมาชิกพรรคภูมิใจไทย และเป็นอดีตสสพรรคก้าวไกล ซึ่งขณะนั้นเป็นคนหนึ่งที่ยืนยันไม่ลงชื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ถูกเสนอชื่อเข้ามาเพื่อแก้ไขจนทำให้ถูกกล่าวหาสารพัด ปัญหาของการพยายามแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มีผลทำให้พรรคการเมืองที่พยายามจะแก้ไขและได้เอามาเป็นนโยบายในการหาเสียงในการเลือกตั้ง จนทำให้ปัจจุบันมีคดีไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญและรอวินิจฉัยในอีกไม่กี่วันที่จะถึง รวมทั้งในขณะนี้กำลังจะมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อให้ประเทศออกจากความขัดแย้ง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและควรทำ แต่การที่จะนำคนที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เข้ามารวมในการนิรโทษกรรมด้วย ถ้าไม่ละเอียดรอบคอบ ไม่แยกแยะ อาจทำให้มีความขัดแย้งในสังคมและลุกลาม จนอาจทำให้รัฐบาลอยู่ไม่ได้ ในฐานะที่เคยว่าความในคดี หนึ่งหนึ่งสอง มาก่อน เห็นว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้น เป็นกฎหมายที่มีไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกรุกล้ำโดยไม่ถูกต้อง ไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกบั่นทอน ไม่ถูกกัดเซาะในหลายรูปแบบหลายลักษณะ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จึงเหมือนเป็นรั้วที่มีไว้เพื่อป้องกันสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เป็นแนวเขตให้ทุกคนรู้ ถ้าใครไม่เข้าไปทำลายรั้วไม่ทุบรั้วหรือเข้าไปรื้อรั้วคนเหล่านั้นก็ไม่มีความผิดอะไร รั้วก็ยังเป็นรั้วไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแต่อย่างใด แม้บางทีอาจเผลอไปยืนพิงรั้วแล้วรั้วเกิดพัง หรือบางทีเผลอไปยืนบนรั้วก็ไม่ผิดอะไรเพราะขาดเจตนาพิเศษ ที่จะทำลายรั้วหรือละเมิดกฎหมายนี้ ที่สำคัญ ปัจจุบันรั้วหรือประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็เป็นรั้วโปร่งๆทุกคนมองเห็นสถาบันกษัตริย์ได้ง่ายสัมผัสได้ใกล้ชิดได้การพูดและกล่าวถึงโดยสุจริตก็ไม่ได้มีความผิดอะไร เพราะฉะนั้น คนที่คิดแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นจึงเห็นเป็นอย่างอื่นไม่ได้ คือมีเจตนาจะทำลายรั้วหรือเจตนาไม่ดีต่อสถาบันกษัตริย์ในลักษณะใดลักษณะหนึ่งเนื่องจากสถาบันกษัตริย์เป็นสถาบันหลักของบ้านเมืองและผูกไว้ในหลักการรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุด ดังนั้นการที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมพ่วงเอาความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไปด้วย จึงต้องคิดให้รอบคอบ เพราะเท่ากับไปเปิดโอกาสให้คนที่ถูกกล่าวหาได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาไม่ได้มีเจตนากระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเขามีสิทธิ์ต่อสู้คดีได้ตามกระบวนการยุติธรรม การที่จะนำเอาคนที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เข้าไปรวมในการนิรโทษกรรมด้วยจึงเป็นการนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่ง จึงไม่น่าจะถูกต้องเพราะไม่ได้แยกแยะและอาจเป็นต้นเหตุทำให้เกิดการแตกแยกตามมาได้ และจะนำมาซึ่งความขัดแย้งรอบใหม่และอาจทำให้รัฐบาลไปเร็วกว่าที่คิดแทนที่รัฐบาลจะได้แก้ไขปัญหาต่างๆทั้งด้านเศรษฐกิจและปัญหาอื่นๆของบ้านเมือง ที่รออยู่อีกมากมาย สรุปในความเห็นของผมนั้น หนึ่ง พรรคเพื่อไทยคงเอาด้วยกับการนิรโทษกรรมคดี หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยหากทักษิณชินวัตรต้องจนมุมกับคดีม หนึ่งหนึ่งสอง สอง พรรคก้าวไกลเอาด้วยแน่ๆเพราะเป็นผู้เสนอประเด็นนี้ สาม เมื่อเอาเสียงของก้าวไกลรวมกับเพื่อไทยกฎหมายนี้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรแน่ๆ สี่ คำถามคือแล้วจะผ่านสวหรือไม่สวชุดปัจจุบันซึ่งกำลังจะหมดอายุมีสามประเภทคือคัดค้านล้านเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยและพวกต่อรองเอาตังค์อยากได้ตังค์หรือพวกขายเสียงโหวตนั่นแหละ ห้า ภาคประชาชนคงแบ่งเป็นฝ่ายหนุนและฝ่ายต้าน หากทั้งสองฝ่ายออกมาเคลื่อนไหวจนเกิดการเผชิญหน้า นั่นแหละโปรดทราบว่าประตูสู่รัฐประหารค่อยๆแง้มขึ้นแล้ว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ